ไอ้เหี้ยขยะไอ้ควย
กี่เซตไอ้สัตว์กี่เซตไอ้ควาย
จบไฟสัตว์กูยังบอยอัพ
ขยะไอ้สัตว์
ไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยดาเรียวไอ้เหี้ยแกงกากไอ้ควย
ไอ้พีควายเด็กเชี่ย
ยังบอยยังบอยอะไรอะไรยังบอย ยังบอยอะไรยังบอยก็โดนกูตบไง
ยังบอยอัพทาวไอ้หน้าหี
โอ้ยังบอยแก๊ง โอ้ยังบอยโดนกูตบไงเหี้ยไอ้แก๊งแม่สีโดเรมอนไหนเหี้ย
ควยสัตว์อย่าแอคไอ้ควยอย่าแอคอย่าแอคไอ้เหี้ยโง่อย่าแอค
หัวล้านที่อะไรก็ช่างมึง
ต่อมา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 มันตายเยอะตายเยอะมันตายเยอะต่อมาต่อมาต่อมา
Yeah, you know, I don't usually do this type of shit, but
เอาส่งมา
I do it. บอกมึง
คุยอะไรสัตว์คุยอะไรเหี้ย
Okay, you wanna be a gangster, huh? แม่งเลยชิบหาย กูถามจริงๆมึงป่วยเป็นคน
คนละเชิงคนละเชิงไอ้สัตว์คนละเชิง
เหตุให้กูช่วยให้คนจะพึ่ง
มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ทำเป็นขึ้นเหรอ
คุยอะไรสัตว์คุยอะไร
หาที่พึ่งเหรอเพื่อนพ้องและน้องพี่มึงเทียบกับกูแล้วได้ถึงครึ่งเหรอฟุตบอลมันปิดฤดูกาลแต่มึงยังใส่ถุงเท้ายาวไอ้น้องมึงเดินไม่ดูทางระวังตีนเป็นก้าว
คุยคนละเชิงไอ้สัตว์เข้าตัวเดียวกันผสมมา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 ยูเอ็กมาผสมมาผสมมาผสมมา
อย่าเสือกมาก้าวลาเพราะกูเป็นพ่อมึงทุกคนมาเสียเวลาเป็น กูแม่งล่อแล้วทุกคนนี่คือขี้ยาขนาดแท้ที่มึงต้องเดินหลีกอย่าฝันถึงดอกง่ายมึงจะแต่เงินกี่
โอ้ยมาหลังอานไอ้สัตว์ นี่สูตรดำมาเนี่ยไอ้เหี้ย
เหนื่อยไหนก็โรนัลโดกูรู้มึงฟังแต่วาโก้เป็นชิคาโน่มึงคิดว่าโก้หรือหน้าโง่
สูตรดำประจำเมืองไอ้สัตว์สูตรดำประจำเมืองหลังอานอีกหนึ่งไอ้สัตว์
101ก็บอกว่า love
กาไอ้เหี้ย
มันมีรถร้อยคันไปหาแม่งเพอชิบหายเหี้ยง่ายๆเหมือนเติมค่าน้ำมันไปวางในชื่อล่องมาอวดล่ำอวดรวยแต่คนก็จำว่ามึงทำงานอยู่ที่บ้าน
เดี๋ยวแกเพื่อนเดี๋ยวแกเพื่อนเดี๋ยวไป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  ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวควายอย่างกากไอ้สัตว์เอาไปคนละไม้ไอ้เหี้ย ควายมีเสียงเด็ไอ้สัตว์ไฟเกินแล้วมีเสียงเด็กูขอไฟยังไม่เกินแล้วมีเสียงได้ไหมไอ้สัตว์
ตอบ อยากได้ส้นตีนตำนานนะ กูอยากจะเจอจังเลยพวกเก่าๆเนี่ยไอ้เหี้ยแม่ง
หีแม่มึงไอ้สัตว์
ไม่จับไม่เป็นไรไอ้เหี้ย
เนี่ยหีแม่มึงอ่ะหีแม่มึงเด็
เกี่ยวกับเสือกไอ้สัส ไอ้
ยังบอยพ่อมึงไงไอ้สัตว์
เยี่ยปกติแล้วกูไม่ฟรีสไตล์เพราะฟรีสไตล์กูนะมึงต้องเสียตังค์เอาเข้ามาเลียกันให้เคลียร์กันนิสัยเสียไม่ไหวจะเคลียร์เลย
ยังบอยพ่อมึงอ่ะ
กู ใจในสิ่งที่กูเป็นคนทำไม่ใช่เพราะ AKA นะที่กลัวหรือรุ่นพ่อของคนดำ
พ่อมึงอ่ะไอ้สัตว์ยังกากเพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนมาก่อนเอาเพื่อนมาก่อน ดึงเพื่อนมาก่อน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 
โตแต่ตัวแต่มันสมองไม่ โตตามเพราะฟังแต่ไซโคแรมไหนแล้วพวกมึงเสร็จ
เดี๋ยวมาส่งมาส่งมา
กูเห็น
ส่งมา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 
ไม่ไหว
ส่งมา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 มันตายเยอะมันตายเยอะมันตายเยอะ
ตินอเมริกา
มันตายเยอะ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 
เมียมึงอย่างน้อยๆ3คนกูล่อหมดไม่เชื่อไปถามเลยมันช่างหวานเหลือเกิน
กลางหลังบ้านกลางหลังบ้าน กลางหลังบ้าน กลางหลังบ้านมึงกลางหลังบ้านกลางหลังบ้าน
ไม่ต้องไปมองหา peace กูมีแต่ West without peace
ไอ้มึงปล่อยให้แม่งชบเด้มึงปล่อยให้แม่งชบเด้เหี้ยเหี้ยอะไรน่ะเหี้ยอะไรเนี่ยไอ้สัตว์พ่อมึงตายเหรอไอ้สัตว์
without me East side
ฮะพ่อมึงตายเหรอยังบอยเดว่ายังบอยเดว่าโดนกูหมดไอ้สัตว์
ต้องโดนกู
ยังบอยเดว่าโดนกูหมดไหนเหี้ย เว้ยเหี้ยกากไอ้สัตว์มึงต่อยแม่งเด้เหี้ยมึงต่อยแม่งเด้สัตว์เอาเพื่อนมาเด้เอาเพื่อนมาเด้
กลับมาแต่ง
ลามปามพ่อมึงอ่ะกูดาเลียวเย็นหีแม่มึงอ่ะไอ้เหี้ยเดว่าสแตนคุยพ่อมึงตาย
เติร์ดโฮมี่หรือเติร์ดโฮโมไว้สัตว์เหี้ย